นี่นะครับวันนี้เริ่มแล้วนะครับจัดน็อตโปรตัวละ5 บาทอย่างนี้5 บาทเหรอ
ค่ะ
5 บาท 5 บาท5 บาทนะครับ ตู้นี้ข้างบนนี่ครับ ตอนนี้ก็5 บาท5 บาท5 บาทนะครับใครจะมาดูก็มาดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ เยอะพอสมควรนะครับ ยังมีเยอะอยู่นะยัง โหเยอะมากเลยนี่5 บาท5 บาท5 บาทนะครับ ใครจะมาก็มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ น็อตตัวละ5 บาท5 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 บาท
ป้าเปิ้ลไม่เห็นอันใช่ปะ
อือหือ
อันไหนอ่ะ อ้าวไม่ได้ดู
ดูดิ เยอะมากนะครับนี่กำลังจัดน็อตให้ลูกค้านะครับ
อันไหนนะ
อันนี้สีเขียว
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยวันนี้เบียร์มา
ร้อนฟางใส่ถุงร้อนก็ได้
Happy Birthday โอ้โห
ร้อนก็ได้
เบียร์มาวันนี้
แล้วก็ม่วงนี้10
ม่วงเล็กเหรอ
จ้ะ
2
โดนพี่นิ้วโดนแน่ไอ้ฟางจะแย่งกินแล้ว
4 6 โอ้โหพอดีเลย
10ตัวพอดีเลย
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
อาบน้ำให้ไว
นี่ครับ5 บาท5 บาทไอ้สองพี่น้องนี่เดินทำอะไรกันเนี่ย
ไปเอาน้ำ
ไปเอาน้ำแกะของที่กำให้หมดแล้วเก็บให้พี่ให้หมดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะใช้พื้นที่
อันนี้
นี่
โอ้โห นี่นะครับวันนี้5 บาท มึงแพ็คคู่ตลอดไอ้สองคนเนี้ย